สวัสดีครับมาต่อกันนะครับเป็นข้อที่ สิบหก ต่อเนื่อง เดี๋ยวก็ ฝึกให้คล่องตัวนะครับเดี๋ยวก็จะเอากระแส ไหลผ่านมีความต้านทาน นะครับ แล้วก็มีความต่างศักย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะต่อไปข้อนี้ จุดเริ่มในการทำของข้อนี้ เราสังเกตแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ นะก็มีตรงไหนที่วงจรไหลมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นตรงนี้นะครับจะไหลมาตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้เป็นความต้านทานแบบอะไรตรงนี้เป็นความต้านทานแบบอนุกรมตรงนี้นะครับอนุกรมเราก็จะได้ว่าความต้านทานสีแดงนี้เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นความต้านทานรวม เท่ากับนะต่อแบบอนุกรมก็เป็นยี่สิบห้าบวกกับสิบห้ารวมกันแล้วก็ออกมาเป็นสี่สิบโอห์มโอเคนะครับเราก็ควบตรงนี้อนุกรมตรงนี้ก็เหลือเพียงความต้านทานตัวเดียวนี่ครับเราก็จะควบตรงนี้แล้วนะครับก็ลบออกนะตรงนี้ก็จะควบเหลือความต้านทานตรงนี้ นะก็ออกมาเป็นสีแดงตรงนี้ เห็นไหมครับพอมองเห็นไหม นะเข้าใจไหมก็เป็นสี่สิบโอห์มโอเคนะตรงนี้ได้ละเท่ากับเท่านี้ต่อไปตรงไหนอีกอ่าต่อไป ไอ้ตรงเนี้ย นี่ไอ้ตรงนี้นะครับก็เป็นการต่อแบบอะไรเราเห็นชัดเจนตรงนี้เฉพาะก้อนนี้นี่เฉพาะก้อนนี้ก็เป็นการต่อแบบขนานนะเพราะฉะนั้นการต่อแบบขนานก็จะได้ว่า R ของวงกลมนี้นะครับต่อแบบขนานสองความต้านทานก็จับมาอะไรกันครับตัวบนก็จับมาตัวเศษนั่นเองก็จับมาคูณกันตัวส่วนก็จับมาบวกกันสิบบวกสิบเป็นยี่สิบก็ตัดทอนตรงนี้ก็สองตัดสอง หนึ่งเป็นสอง สอง ห้าเป็นสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือเท่ากับห้าโอห์มโอเคนะครับตรงนี้ก็จะลุกยุบตัวเดียวเหลือห้าโอห์มโอเคนะครับตรงนี้ก็จะยุบยุบตรงนี้ไปเหลือห้าโอห์ม ยุบความต้านทานตรงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเหลือความต้านทานต่อตรงนี้มาตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้าโอห์ม <laughs> เขียนเลขสี่เฉยเลย ห้าโอห์มโอเคนะครับต่อไปตรงไหนอีก ตรงที่จะยุบอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ ตรงสีแดงไม่เหมียวนี่นะครับก็เป็นความต้านทานแบบขนาน นะสองความต้านทานก็จะยุบตรงนี้ เพราะนั้นเราก็จะได้ว่าความต้านทานตรงนี้ R รวมเท่ากับต่อแบบขนานของสองความต้านทานก็จับมาคูณกันยี่สิบคูณยี่สิบส่วนต่อไปก็ยี่สิบบวกกับยี่สิบเป็น สี่สิบ นะ ศูนย์ตัดศูนย์คูณกันหารตัดทอนกันได้นะต่อไปก็เป็นศูนย์คูณแม่สอง สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่อ่าตรงนี้ก็ตัดทอน สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หนึ่งเป็นสอง เหลือสิบ ตรงนี้ก็เหลือเท่ากับความต้านทานสิบโอห์มโอเคนะครับทีนี้เราก็ยุบตรงนี้สีแดงมะเหมี่ยวนี้นะครับก็จะเหลือสิบโอห์มตรงนี้นะก็ลบออกเพราะนั้นควบรวมความต้านทานตรงนี้ก็เหลือเพียงสิบโอห์มนะตรงนี้ก็ต่อมา อืมก็เหลือมาเป็นสิบโอห์ม เห็นไหมครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อันนี้ก็เป็นขนานอันนี้ก็เป็นแบบอนุกรมเห็นนะครับก็เป็นอนุกรมเพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนความต้านทานใหม่ตรงนี้ก็จะยุบแล้วนะตรงนี้ก็จะยุบแล้ว นะยุบตรงนี้คืออนุกรมตรงนี้ก็จับบวกกันโอเคนะครับไอ้สีตรงนี้คงจะเห็นชัดเจนนะครับเราก็จะ ลบไอ้ที่เป็นสีดำออกอ่าสีดำออกต่อไปลบไอ้ที่เป็นสีแดงมะเหมี่ยวนี้ออกอืม อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นการต่อความต้านทานแบบ อนุกรมตรงนี้นะครับ เฉพาะตรงนี้การต่อความต้านทานแบบอนุกรมก็จับรวม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าความต้านทานรวมเท่ากับนะก็เป็นห้าโอห์มบวกห้าโอห์มแล้วก็บวกตรงนี้อีกสิบโอห์มก็รวมเป็นยี่สิบโอห์มโอเคนะครับยี่สิบโอห์มตรงนี้เราก็ยุบตรงนี้ออกนะก็ลบตรงนี้ออก ก็เหลือยี่สิบโอห์ม นะตรงนี้ก็ยุบมาตรงนี้เหลือเพียงเส้นเดียว ตรงนี้ก็เหลือยี่สิบโอห์ม ทีนี้เราก็มาดูทั้งหมด นะทั้งหมดตรงนี้นะเป็นความต้านทาน มองเห็นไหมครับเป็นความต้านทานการต่อความต้านทานแบบขนานนะเป็นความต้านทานแบบขนานละเพราะเราก็จะยุบตรงนี้ออกอ่ายุบตรงนี้ออกอ่าเดี๋ยวค่อยๆลบนะครับลบตรงนี้ออก อ่าลบตรงนี้ออก นี่ก็จะเห็นการต่อความต้านทานแบบขนาน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทั้งสามอันเนี้ยทั้งหมดนี้นะครับทั้งหมดนี้นะเป็นการต่อความต้านทานแบบขนานเราก็จะได้ว่าอะไรความต้านทานเศษหนึ่งส่วน R A B อันนี้คือแบบขนานนะครับความต้านทานแบบขนานสามเส้นก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง ก็คือยี่สิบ บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สอง อาร์ สอง ก็คือสี่สิบ บวกเศษหนึ่งส่วน อาร์ สาม อาร์ สาม ก็คือหนึ่งส่วนสี่สิบ การบวกลบเศษส่วนก็ทำส่วนให้เท่ากันซะอ้าวส่วนให้เท่ากัน ส่วนเป็นสี่สิบก็คูณด้วยสองทั้งเศษและส่วนเมื่อส่วนเท่ากันก็เขียนเพียงตัวเดียวมันก็เท่ากับส่วนก็คือสี่ สิบ ตัวนี้หนึ่งคูณสองเป็นสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นสี่ส่วนสี่สิบก็ตัดทอนโอเคไหมครับตัดทอนตัวนี้ก็เหลือออกมาเป็นหนึ่งส่วนสิบ เราก็จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วน อาร์ เอ บี ความต้านทานรวม เอ บี หนึ่งส่วนสี่สิบเพราะฉะนั้นความต้านทานรวม เอ บี ส่วนหนึ่งก็เท่ากับนะเดี๋ยวนี้ก็กลับนะครับสลับกันเศษส่วนสลับกันตรงนี้จากหนึ่งส่วน อาร์ เอ บี ก็ตรงนี้ก็หนึ่งส่วนสิบก็กลายเป็นสิบส่วนหนึ่ง ส่วนเป็นหนึ่ง เนี่ยเราไม่เขียนละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ตอบออกมาเป็นความต้านทานรวมของ อาร์ เอ บี ก็เท่ากับสิบโอห์ม พอทำได้ไหมครับค่อยๆแกะนะให้กำลังใจคิดว่าการก้าวเดินที่ มีทิศทางที่แน่นอนและก็ไม่มีอันตรายนะครับเดินตามเส้นทางให้มันคล่องตัวก่อนถ้าเราแวะซอยด้านซ้ายทีขวาทีอาจจะเหยียบเศษแก้วเศษหนามแล้วก็ได้รับความเจ็บปวดทรมานนะทำให้เราล่าช้าในเส้นทางนั้นแต่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้คุณค่าของชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็เพียรพยายามในทางที่มันไม่เจ็บปวดเหยียบเศษแก้วเศษหนามตามร่องทางของวิชาการก่อน พอเรารู้ทฤษฎีรู้กฎแห่งความเป็นจริงแล้วค่อยๆก้าวกระทำตรงนั้นเข้าสู่เข้าถึงในสิ่งนั้นก็จะง่าย โอเคนะครับโชคดีมีชัยนะครับ